ตอนนี้ได้เวลาไปกรี๊ดกับสี่หล่อ โปรไฟล์ดีมีมาดผู้นำ พี่ติ๊ก พี่เคน พี่แอนดริว และพี่อนันดา กับทีเด็ดส่งท้ายซีรีส์เลือดมังกร ที่รับรองว่าสาวๆดูแล้วต้องเอาไปเพ้อแน่นอนค่ะ
ส่งท้ายซีรีส์เลือดมังกรตอนหงด้วยฉากอวสานที่รวมพระเอกหน้าหล่ออย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ เคนธีรเดช อนันดาเอฟริงแฮม แอนดริวเกรกสัน และนางเอกเจนนี่เทียนโพสุวรรณ โดยซีนนี้พี่ติ๊กทรงกลดได้ขึ้นรับตำแหน่งนายกสมาคมเลือดมังกร จู่ๆผู้กำกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์ก็ดันเพิ่มบท กล่าวคำปฏิญาณที่เพิ่งแต่งเสร็จสดๆร้อนๆ มาให้ท่องซะยาวเหยียด แต่พี่ติ๊กก็จัดให้ได้ดั่งหวัง เบื้องหน้าอาจดูเคร่งขรึม แต่เบื้องหลังนี่ฮาสุดๆ แต่ละคนทิ้งมาดหน้าเกรงขามโถมตัวโอบกอดพี่ออฟสุดพลังแย่งซีนถ่ายรูปกันยกใหญ่ พร้อมเผยความในใจให้ฟัง แต่ห้ามเปิดทีวีเสียงดังนะคะ เดี๋ยวพี่ออฟได้ยิน
เป็นฉากจบของเรื่องนี้ครับ ทุกคนก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำแต่แรกเนี่ยมันสำลิดผลแล้ว
ไม่เอา
พี่ติ๊กได้เป็นนายกแล้ว
ไม่เอาไม่เอาอันนี้
ครับ
ตอบหลายทีแล้ว
เอายังไง
ใครตอบเอาว่าแล้วฉากนี้เข้ามาเนี่ยคิดอะไรฉากนี้เข้ามา inner คืออะไร
สรุปว่า สบายแล้วนี่สุดท้ายแล้วไม่ต้องมาอีกแล้ว
อ๋อนี่คือ inner ตัวละคร
ไม่ก็นี่ไงไม่ต้องมากันอีกแล้วโอ้ย ไปโผล่หลายเรื่องแล้วไปโผล่เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโอ้ยเรื่องนี้เรียกผมมาอีกโอ้ย
ตอนนี้เนี่ยครับก็ถือว่าเราเดินทางมาถึงสุดทางแล้ว อันนี้เป็นฉากจบของทุกอย่างนะครับ ก็คืออยู่ในตอนหงส์ครับยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับกับซีรีส์เลือดมังกรนะครับ